สวัสดีครับผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีรถรุ่น XL Plus 4 ประตูนะครับราคารถ 792,000 บาทครับเป็น XL Plus 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีด เครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับมากับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแต่เราไปดูกันครับว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างไปดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มมาที่กระจังหน้าก่อนนะครับคันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับแล้วก็รูบรรยากาศเป็นตัวแบบรังผึ้งนะครับแล้วก็พร้อมโลโก้ Ford ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเป็นคำว่า Ford นะครับ ลงมาที่ด้านล่างนะครับผมคันนี้ไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะครับมาจากโรงงานก็จะเป็นแบบช่องใส่ไฟตัดหมอกแต่เราสามารถติดไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะครับ แล้วก็มี ช่องห่วงลากจูงด้านหน้า1จุดนะครับผมแล้วก็จะมีตัวแผ่นยางกระแทกด้านล่าง แผ่นตัวนี้จะยาวไปถึงกันชน ฝั่งนู้นเลยนะครับยาวเลยรอบกันชนเลยครับแผ่นกันกระแทก แต่เรามาที่ไฟกันนะครับไฟเป็นไฟแบบ multi-reflector แบบหลอดนะครับไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นสีส้มอยู่ในโครมเดียวกันแล้วก็มีไฟหรี่นะครับอยู่ตรงหลอด ฝั่งขวานะครับ ฝากระโปรงคันนี้เป็นแบบ aerodynamic นะครับลู่ลมได้ดีเวลาเราขับรถทางไกลลมปะทะด้านหน้ารถเนี่ยทำให้รถมันวิ่งได้นิ่งขึ้นไม่ตื้อลมนะครับรถไปได้ ดีขึ้นนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า Ford ตรงฝากระโปรงให้ลูกค้าด้วยนะครับสีดำด้านตัดสีแดง คำว่า Ford แดงนะครับแต่เราไปดู ห้องเครื่องกันนะครับ ตัว XL Plus Next Gen นะครับ4ประตูคันนี้ก็ ไม้ค้ำจะเป็นไม้ค้ำนะครับแต่เราสามารถติดโช้ค ฝากระโปรงเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้ตำแหน่งของน้ำยาหล่อเย็นนะครับก็อยู่ที่ฝั่งซ้ายน้ำยาฉีดกระจกน้ำมันเบรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำมันเบรก แบบเบรกไฟฟ้านะครับผมมีไส้กรองอากาศอยู่ตำแหน่งฝั่งซ้ายนะครับของเหลวคือฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ข้างเครื่องยนต์ก็จะมีตัวลูกเทอร์โบ1ลูกนะครับก็คือเป็นเครื่องนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับเทอร์โบเดี่ยว270แรงม้าแรงบิด405นิวตันเมตรครับมาที่ฝั่งขวาของเราก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กล่องฟิวส์แบตตัวนี้จะลูกใหญ่นะครับ แล้วก็มีท่อน้ำยาตัวนี้เดินใหม่จะไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะทำให้แอร์ในรถเนี่ยมันเย็นขึ้น แอร์อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็ช่อง ว่างของด้านหน้ารถเนี่ยก็ทำให้มันตีการออกแบบทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันชิดกับตัวรถนะครับทำให้พื้นที่ด้านหน้ารถเนี่ยมันกว้างขึ้นเราสามารถ maintenance service เปลี่ยนอะไรของตัวเครื่องยนต์ได้นะครับแล้วก็มีแผ่นยางตัวนี้ กัน ยางเครื่องนะครับกันเสียงกันสั่นลดการสั่นของเครื่องได้นะครับเราขับเราจะไม่รู้สึกว่ารถเครื่องทำงานอยู่นะครับทำให้เราขับรถได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งอื่นของตัว XL Plus 4ประตูกันนะครับ สังเกตได้ว่าตัว X Plus Next Gen เนี่ยแก้มข้างจะ wide body ใหญ่ขึ้นทำให้รถมันดูกว้างขึ้นฐานล้อปรับใหม่ให้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับซุ้มล้อ 3 นิ้วมาจากโรงงานเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ มาให้จากโรงงานเลยแต่เราสามารถติดซุ้มล้อเพิ่มเติมได้เป็น 6 นิ้วก็ติดได้นะครับ แล้วเรามาดูช่วงล่างกันนะครับคันนี้เป็นช่วงล่างปีกนกคู่นะครับบนล่างเลยปีกนก 2 ชั้นเลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับป้องกันล้อล็อก EBD การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม แล้วก็มีตัว ยางตัวนี้เรามาดูซีรีส์ยางกันยางเป็นแบบของ Bridgestone นะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น 255/70 R16 แม็กขอบ 16 เป็นแม็กสีเงินนะครับดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะครับระบบความปลอดภัย มาเต็มเลยสำหรับตัว X Plus รุ่นเริ่มต้นนะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ 792,000 บาทลูกค้า ใช้งาน ได้นะครับผมทุกอาชีพครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ราคาไม่แพงครับ เรามาที่ด้านข้างกันแก้มข้างเป็นคำว่าเทอร์โบบ่งบอกรถยนต์คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.0 เทอร์โบ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ แก้ม กระจกมองข้างคันนี้ พับมือนะครับพับมือแต่ปรับเลนกระจกด้านในเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยซ้ายและขวาเลยนะครับมาครอบด้วยสีดำด้านตรง กระจกมองข้างนะครับกันสาดติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับคันนี้กันสาดติดเพิ่มให้ฟิล์มติดแล้วรอส่งมอบลูกค้าเลยนะครับคันนี้เบ้ามือกันรอยเราติดเพิ่มให้นะครับเบ้ามือเราติดเพิ่มให้กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับปลดล็อกล็อกรถแบบรีโมทเรากด ปลดล็อกหนึ่งทีกุญแจเปิดที่คนขับนะปลดล็อก2ทีกุญแจจะเปิดประตูทั้งหมด4บานนะครับผมสติ๊กเกอร์ติดเพิ่มให้คำว่า F150 นะครับเป็นสีดำด้านเส้นด้วยสีแดงนะครับรถเป็นสีน้ำเงินตัดกันได้ดีมากสำหรับตัวสติ๊กเกอร์นะครับ บันไดข้างเป็นแบบ side step นะครับตัวนี้ full size เลยลูกค้าใช้งานได้ขึ้นเหยียบได้ใช้งานได้จริงกันลื่นให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านเลยนะครับบันไดข้าง เอามาที่ด้านท้ายกันด้านท้ายตัวนี้เรามีตัวครอบฝากระบะท้าย liner ให้ด้วยนะครับตัวนี้มีช่องเสียบของ3ช่องเลยนะครับมัดของได้เราไปกางเต็นท์ได้นะครับหรือจะแบบ เจาะใส่พวกของแต่งของตัวรถก็ได้นะครับ คันนี้ช่วงล่างของ X Plus เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดิมนะครับแคสซีชิ้นเดียวโช้คนอกแคสซีการปรับฐานของช่วงล่างใหม่นะครับโช้คนอกแคสซีเพิ่มการทรงตัวนะครับแล้วก็ทำให้ความนุ่มนวลของตัวรถมันมีมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมครับแหนบ4เส้นไม่มีผลอะไรรถมันนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับ มีลูกยางกันกระแทกสำหรับตัวแหนบกับตัวรถด้วยนะครับตัวนี้เวลาเรารถบรรทุก ท้ายกดจะมีลูกยางนับกันกระแทกกับตัวแหนบให้เราด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์ Raptor ด้านท้ายให้เราติดเพิ่มให้ความสวยงามเพิ่มเติมนะครับ ตัวด้านท้ายไฟท้ายนะครับตัวนี้เราก็เป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะเป็นแบบหลอดอยู่ไฟเบรกแบบหลอดไฟเลี้ยวแบบหลอด ฮาโลเจนนะครับแล้วก็ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ด้วยสีดำด้านนะครับ สามมือเปิดด้านท้ายจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ มาด้วยกับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงกลางฝากระบะฝากระบะเป็นแบบ ตัวนูนตัวนี้นะครับทำให้ดูมีความสวยงามของตัวกระบะมากขึ้นนะครับมีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์โผล่มาแล้วก็มีโลโก้ฟอร์ดตรงกลางครับเป็นคำว่าฟอร์ดตัวใหญ่ ที่ด้านฝากระบะท้ายนะครับ ตัวโลโก้ปั๊มเรนเจอร์ตัวนี้เราสามารถติดสติกเกอร์เพิ่มได้หรืออะคริลิกติดเพิ่มด้วยนะครับตัวฝาท้ายนะครับ XL Plus ไม่มีเซนไม่มีกันชนท้ายเราก็ติดเพิ่มได้นะครับติดเพิ่มได้ แต่เรามาดูภายในกระบะกัน ความลึกของกระบะของตัว Next Gen Ford ลึกที่สุดในรุ่นครับ511มิลลิเมตรนะครับลูกค้าใส่ของได้เยอะขึ้นจุเยอะขึ้นนะครับความลึกของกระบะ511มิลลิเมตรนะครับช่องเสียบอุปกรณ์งานช่างนะครับตัวนี้เราสามารถวัดเป็นเซนติเมตรได้นะครับแต่0ถึง130เลยนะครับตัวนี้ใช้งานช่างได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเสียบไม้ เลื่อยนะเวลาเกี่ยวอุปกรณ์งานช่างเราสามารถเสียบใช้งานได้เลย2ช่องนะครับตัวนี้ แล้วเราไปดูภายในของตัวรถกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมไปบ้างไป เดี๋ยวเรามาที่ห้องโดยสารกันก่อนนะครับสังเกตได้ว่าตัว XL Plus เนี่ยภายในเป็นเบาะผ้านะครับภายในเป็นเบาะผ้าสีดำแต่เป็นเบาะผ้านุ่มอย่างดีนะครับลูกค้านั่งสบายนะครับ ช่องเสียบไฟด้านผู้โดยสารคนขับเนี่ยก็จะเป็น 12 โวลต์นะครับเสียบช่องไฟได้ 12 โวลต์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ฝั่งคนขับนะครับเราเปิดประตูมาปุ๊บเราก็จะเห็นตัวมือเปิดประตูการออกแบบดีไซน์ใหม่ล้วงเข้าไปแล้วก็บีบประตูก็จะเปิดออกนะครับการปรับกระจก4บานไฟฟ้านะครับพับกระจก ไฟฟ้าตัว ซ้ายขวาเลยนะครับปรับเลนกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับ ปลดล็อกประตูล็อกประตูแล้วก็มีให้ตัวฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ช่องแอร์ ตัวนี้เป็นแอร์แบบรังผึ้งครอบด้วยสีดำด้านแล้วก็มีขีดเป็นสีเทาเทาแลมโบนะครับตัวนี้ทำให้รถดูสวยงามขึ้นมีมิติมากขึ้นนะครับช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆตัวนี้เราก็มีให้นะครับ การปรับตำแหน่งไฟครับตัวนี้ปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟออโต้หรือไฟปกตินะครับตัวนี้รุ่นนี้มีไฟออโต้ด้วยนะ XL Plus ไฟออโต้กลางคืนดับกลางคืนเปิดกลางวันดับครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นไฟเรือนไมล์นะครับเราสามารถปรับแสงเรือนไมล์หน้าจอได้เลยนะครับเวลาเราขับกลางคืน แสงหน้าจอเรามันจ้าเกินไปเราขับกลางคืนเราก็ลดจากปุ่มตัวนี้ได้นะครับปรับลดแสงได้เลยนะครับกุญแจเป็นแบบรีโมทแบบบิดสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงได้ยึดเข้ายึดออกได้นะของพวงมาลัยไฟฟ้าเลยขับ เบาๆนะครับผม จอหน้าปัด8นิ้วนะครับเรามาดูว่าฟังก์ชันการใช้งานของจอมีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มการตั้งค่าของจอหน้าจอ8นิ้วนะครับกด3ขีดเข้าไปครับเราจะเห็นได้ว่าตัวการตั้งค่าของจอตัวเนี้ย กด3ขีดเมนูนะครับมันก็จะมีให้เราตั้งค่าเป็น My View นะครับการเดินทางน้ำมันสถานะออฟโรดนะครับการลากจูง เครื่องเสียงตัวนี้เราต้องต่อบลูทูธกับตัวจอ 4A นะครับการตั้งค่านะครับเราก็สามารถตั้งค่าต่างๆของตัวจอ8นิ้วตัวนี้ได้การซ่อมบำรุงรถยนต์เราก็สามารถเช็คระยะของน้ำมันเครื่องได้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องครับเช็คได้จากจุ่มปุ่มเมนู3ขีดตัวนี้ครับเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเรากดออกเรากดออก back กลับได้เลยนะครับ รับสายวางสายตัวเข้าตัวออกได้ตัวนี้ได้นะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเวลาเราฟังเพลงที่ตัวรถนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ จอเป็นจอ 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอ 4A 10 นิ้วเลยนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้างเรามาดูกัน กด 6 จุดนะครับ เราก็จะดูด้วยว่าจอมีอะไรบ้าง ก็จะมีวิทยุให้เราฟังนะครับ โทรศัพท์บลูทูธ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็คู่มือผู้ใช้รถนะครับ คันนี้ต่อแอป Ford Pass ได้ สั่งล็อกรถได้ ปลดล็อกรถได้นะครับ เช็คสถานะตำแหน่งรถอยู่ณปัจจุบันได้นะครับ ไม่สามารถสตาร์ทรถได้เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แอร์เป็นแอร์แบบปรับมือนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบพัดลม ฝั่งซ้ายก็เป็นความเย็นนะครับ เราสามารถเลือกความเย็นได้เลยนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จ USB ได้ 4 เรามีให้ด้วยนะครับที่คอนโซลกลางนะครับ เกียร์เป็นเกียร์6 speed นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed ตัวเบรกมือก็จะเป็นแบบก้านดึงอยู่นะครับ เบาะผ้ารอบคันสีดำของตัว XL Plus นะครับ ซึ่งสวยงามมาก นุ่มครับลูกค้าขับ นุ่มนั่งสบายนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะพามารีวิวชมคลิปตัว XL Plus 4ประตู ราคาเริ่มต้นแค่ 792,000 บาท ราคาไม่แพงครับลูกค้าทุกอาชีพ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ จัดทำสัญญาถึงบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ส่งถึงบ้านนะครับ ราคาไม่แพงครับลูกค้าคนไหนสนใจครับ โทรสอบถามได้ ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนะมีครับ 0652120806 หรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาให้ชมตัว XL Plus 4ประตู ราคารถเริ่มต้น 792,000 บาท ลูกค้าราคาไม่แพงนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ